ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว
เชียวแคม
Socialcam วันนี้ผมมาดื่มเบียร์กับพี่ผม
พี่อะไรครับ
ฮะ
พี่อะไรครับ
ไม่ได้เฮียแล้วพี่
พี่อะไรครับ พี่อะไร
พี่บาสครับ พี่บาสครับ
เหี้ยนี่หูถั่ว
อ๋อแนะนำตัวหน่อยครับ
หลังละวีหีหลังเต่า
คนนี้ครับ
คนเนี้ย บาสมินิแหลมหลวด
เรารวดจริงเปล่าเรารวดจริงเปล่า
ตื่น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  เฮ้ย มึงมาได้ไงบัวลอย ตกลงว่าไงครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บอย ว่าไงมึงอะ
โอ้พี่ถ่ายคลิปเลยเหรอ โวยแม่งเยี่ยม กูเห็นมันเดินมากู
นี่ครับคุณเจน
ดีครับพี่บัวลอยสวัสดีครับ เฮ้ยไม้กูได้ป่าวะ